พระแสงหอกลมแพงชัย ศาสตราคู่บารมีกษัตริย์กัมพูชา เรื่องนี้นะครับผู้เขียนก็เคยได้เขียนไปแล้วครั้งสองครั้งแต่รูปไม่ค่อยชัด ตอนนี้ก็มีรูปภาพที่ชัดเจนมากขึ้น พระขรรค์ราชนั้นจอร์จโกริเย่นะครับนักโบราณคดีและชาติพันธุ์วิทยา ก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่า เพราะลวดลายประดับ ผมจึงกำหนดอายุศาสตรานี้ไว้ในยุคพระนครใหม่ น่าจะหมายถึงยุคหลังพระนคร และผมก็ไม่สงสัยเลยว่าจะเป็นพระขรรค์เล่มเดียวกับที่โจต้ากวาน ทูตจีนสมัยที่ สิบสาม พรรณนาเอาไว้ โจต้ากวานนะครับเป็นทูตมาจากราชสำนักหยวน บันทึกเรื่องเมืองพระนครไว้ละเอียดละออ ขนาดเอ่ยถึงพระขรรค์ทองเอาไว้ด้วยว่า พระเจ้าแผ่นดินนะครับยืนบนหลังช้าง มือถือกระบี่ทองคำ ตำนานเรื่องพระขรรค์ราชนี้ยืดยาวเอาแน่เอานอนทางประวัติศาสตร์ไม่ได้ แต่ขนบธรรมเนียมเกี่ยวกับพระขรรค์ราชนะครับกับพระแสงหอกลมแพงชัย สืบค้นได้ไม่ยากด้วย ถือเป็นเครื่องประกอบเครื่องพระบัญจกษัตริย์นะครับ หรือว่าเครื่องราชกุฏภัณฑ์ของพระเจ้ากรุงกัมพูชา นั่นก็คือประกอบไปด้วยมกุฎ พระขรรค์ เศวตฉัตร สุพรรณบาททุกา และก็วาชินี แต่ก็ยังมีเกร็ดว่าบาคูหรือว่าพราหมณ์จะตรวจดูพระขรรค์อยู่สม่ำเสมอ หากพระขรรค์ขึ้นสนิมแดงดั่งเลือด แสงว่านะครับก็จะเป็นนิมิตร้ายและก็จะเกิดเพศภัยกับแผ่นดินนะครับ ครั้งก่อนที่พระขรรค์แสดงนิมิตร้ายก็คือวันที่ สิบแปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม สมเด็จพระราชินีศรีสุวัฒน์มุนีวงศ์ กุสุมนารีรัตน์สิริวัฒนา พระราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ทรงได้ยินว่าราชโอรสของพระองค์ถูกลอนนอนทำรัฐประหารโค่นอำนาจ จึงทรงถอดพระขรรค์จากฝักพบว่าพระองค์นะครับ เห็นว่าพระขรรค์ไม่มีแสงแวววาว แต่มีสีดำหม่นถือว่าเป็นลางร้าย กล่าวกันว่าพระขรรค์องค์จริงหายไปหลังจากการยึดอำนาจคราวนั้น บ้างก็ว่าหายไปในช่วงความวุ่นวายยุคเขมรแดง และการรุกรานของเวียดนามหลังจากนั้น อันหนึ่งพระแสงหอกลมชัยนะครับ หรือว่าพระแสงหอกลมแพงชัย ก็ถือกันว่าเป็นหอกของตราต๊อกสะเอม หรือว่าตาแตงหวาน คนเฝ้าสวนแตงหลวงที่ใช้หอกอาญาสิทธิ์ซัดพระเจ้าแผ่นดินเมืองพระนคร ก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าจนสวรรคต เพราะคิดว่าเป็นโจรมาขโมยแตงหลวง ผู้คนจึงยกตาตรอกสะพะเอมเป็นเจ้าแผ่นดินต่อมา